สวัสดีครับ ผมจ้านะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Freak Out เป็นเรื่องราวของคนที่มีพลังพิเศษนะครับ ที่พวกเขาแสดงอยู่ในคณะละครสัตว์แห่งหนึ่ง แต่ทว่าภาวะสงครามเลยทำให้คณะละครสัตว์ต้องปิดตัวลง และก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามหาคนที่มีพลังพิเศษเหล่านั้น เพราะเขาเชื่อว่าคนพิเศษเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคนทั้งโลกได้ แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องด้วยการปรากฏตัวของอิสราเอล ชายชาวยิวหัวหน้าคณะละครสัตว์นะครับ ที่กำลังประกาศเชิญชวนให้คนเข้ามาดูการแสดงของคณะ และที่ด้านในของกระโจมการแสดง ก็มีการแสดงจากเซนซิโอ ชายผมเงินที่มีความสามารถในการควบคุมแมลง และต่อจากนั้นก็เป็นมาริโอ ชายร่างเตี้ยที่เป็นมนุษย์แม่เหล็ก และคนสุดท้าย ฟูวิโอ ชายที่มีร่างกายปกคลุมไปด้วยขน พร้อมกับพลังกายอันแข็งแกร่ง และปิดท้ายการแสดง ด้วยลีลาการโชว์เปิดปิดหลอดไฟ โดยใช้เพียงแค่การสัมผัสของมาทิลดา เด็กสาวที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่ในร่างกาย แล้วตอนนั้นนะครับ เซนซิโอ ชายที่ควบคุมแมลงได้ ก็ได้แอบแกล้งมาทิลดาเล็กน้อย แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี และพอนักแสดงทุกคนออกมายืนเรียงกันเพื่อโค้งแสดงความขอบคุณ ตอนนั้นเองกระโจมโรงละครก็ถูกระเบิด และก็มีการโจมตีตามมาอีกเรื่อยๆ จนทำให้ผืนผ้าใบฉีกออก เผยให้เห็นภาพของโลกภายนอกนะครับ ที่เต็มไปด้วยความโกลาหลวุ่นวาย คนบาดเจ็บล้มตายกันเต็มไปหมด และผลจากสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยความสูญเสียและก็ซากปรักหักพัง รวมไปถึงกระโจมของคณะละครสัตว์ก็พังยับเยิน เหลือเพียงแค่ป้ายชื่อคณะเท่านั้น และภาพก็ได้ตัดมาที่กรอบรูปของอดอล์ฟฮิตเลอร์กับธงชาตินาซีที่ขนาดอยู่ทั้งสองข้าง ที่อยู่ในห้องทำงานของใครคนหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีภาพสเก็ตมากมาย มีทั้งสถานที่กลุ่มคน เหตุการณ์ต่างๆ และก็สิ่งของที่ดูไม่น่าจะมีอยู่ในยุคสมัยนั้น อย่างเช่นโทรศัพท์ ไอโฟน และห้องทำงานนี้นะครับ ก็เป็นของฟรานซ์ ชายผู้มองเห็นอนาคตเขาถูกเอลิน่าคนรักของเขาปลุกขึ้นมาจากการหลับ ซึ่งก็มีคนจำนวนมากกำลังรอดูการแสดงของเขาอยู่ ฟรานซ์พูดถึงเรื่องที่ตัวเองอยู่ในอนาคต และก็การตามหาคนสี่คนที่มีพลังวิเศษอยู่ในตัว ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยจะเป็นความหวังที่จะนำไปสู่ชัยชนะของสงครามครั้งนี้ แต่เอลิน่าที่ช่วยฟรานซ์แต่งตัวอยู่ก็บอกเพียงแค่ว่าในสงครามไม่มีใครเป็นผู้ชนะ มีแต่คนแพ้ทั้งนั้น แล้วไม่นานนะครับผู้ช่วยที่รออยู่ในห้องก่อนแล้ว ก็เอาหมวกและเสื้อคลุมมามอบให้กับฟราน แล้วก็พากันออกจากห้องนั้นไป จากนั้นคณะละครสัตว์ของอิสราเอลก็เดินทางด้วยรถม้ามาถึงกรุงโรม พวกเขาหยุดแวะพักทานอาหารกันในคืนนั้น แล้วก็พูดคุยเรื่องแผนการเดินทางไปยังนิวยอร์กที่พวกเขาอาจจำเป็นจะต้องขายทรัพย์สิน เพื่อซื้อตั๋วเดินทางที่มีราคาแพงลิบลิ่ว แล้วไม่นานก็เกิดการโต้เถียงกันนะครับ ว่าทิศทางของคณะละครสัตว์จะอยู่ได้ยังไงท่ามกลางสถานการณ์ของสงครามแบบนี้ แล้วฟูวิโอชายที่มีขนนะครับ ก็ได้เสนอไปว่าบางทีพวกเขาอาจจะไปขอเข้าร่วมกับคณะละครสัตว์ของพวกเยอรมัน เพราะว่าคนที่ชื่อฟานน่ะทำให้ที่นั่งในโรงละครเต็มได้ทุกคืน แต่ว่าอิสราเอลนะครับกลับเรียกฟานว่านาซีหกนิ้ว เพราะฟานน่ะมีนิ้วมือข้างละหกนิ้วนั่นเอง แล้วคนยิวอย่างอิสราเอลจะไปทำอะไรได้ที่นั่น แต่เขาก็ถูกฟูวิโอแย้งว่าอิสราเอลเป็นคนเดียวที่ปกติในหมู่ของพวกเรา เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนก็ได้ แต่พวกที่เหลืออย่างตัวเขากับเซนซิโอ มาริโอ และมาทิดา นั้นน่ะไม่ใช่ พวกเขาเป็นกลุ่มตัวประหลาดที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าโชว์ในคณะละครสัตว์ แล้วทุกคนก็ตกอยู่ในความเงียบนะครับ จนฟูวิโอได้หันหลังจากไปอย่างหัวเสีย มาริโอก็เลยตามไปปลอบใจเขา แล้วก็ส่งอาหารให้ฟูวิโอกินต่อ ในขณะที่คืนเดียวกันนั้นนะครับ คณะละครสัตว์ของฟรานก็ทำการแสดงอยู่ ภายในโรงละครนั้นสุดแสนจะยิ่งใหญ่ และก็เต็มไปด้วยการตกแต่งแบบนาซี ฟรานกำลังทำการแสดงเปียโนอยู่ ส่วนชาวคณะละครสัตว์ของอิสราเอลก็กำลังนอนกันอยู่ในที่พัก มาทิลดาดูมีอาการกระสับกระส่าย ทำให้อิสราเอลเข้าไปสัมผัสตัวเธอ จนเขาถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเข้า เธอก็มาต่อว่าเขานะครับ ว่าไม่ยอมทำตามที่เตือนเอาไว้ ว่าห้ามมาแตะตัวเธอ ก่อนที่เธอจะออกไปอย่างหวาดกลัวและก็สับสน อิสราเอลก็ตามไปปลอบเธอนะครับ โดยคนในคณะที่เหลือก็แอบไปดูอยู่ห่างๆ อิสราเอลบอกว่ามาทิลดาควรภูมิใจกับความพิเศษของตัวเอง เพราะว่ามันคือพรสวรรค์จากพระเจ้า แต่เด็กสาวก็บอกว่าเธอเกลียดมัน แล้วก็เกลียดตัวเองด้วย แล้วถ้าทุกคนไปถึงอเมริกาทุกอย่างก็จะจบลง เพราะทุกคนอาจจะต้องแยกย้ายกันไป แต่อิสราเอลก็ยืนยันนะครับ ว่าจะไม่มีอะไรมาทำให้เขาทอดทิ้งเธอได้ แม้แต่สงครามก็ตาม แล้วเช้าวันต่อมา ขณะที่อิสราเอลกำลังเล็มหนวดอยู่นะครับ สมาชิกของคณะละครสัตว์ที่เหลือก็ทยอยกันมาต่อแถวมอบเงินเก็บส่วนตัวให้ เพื่อให้เขาเอาไปซื้อตั๋วเดินทางไปอเมริกา จากนั้นอิสราเอลก็เลยขับรถม้าจากไปเพียงคนเดียว แต่ว่าจนถึงตอนค่ำเขาก็ยังไม่กลับมาทำให้สมาชิกในกลุ่มมาถกเถียงกันฟูวิโอคิดว่าอิสราเอลคงจะทิ้งพวกเราไปแล้ว เขาคงเอาตัวรอดไปเพียงคนเดียวแต่ว่ามาทิดาก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวของหัวหน้าคณะนะครับ เธอมองว่า อิสราเอลเป็นเหมือนพ่อของทุกคน แต่ก็ดูเหมือนว่าสมาชิกคนอื่นน่ะจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง มาทิด้ายังบอกอีกว่าอิสราเอลเป็นคนดี เขาได้ช่วยเหลือทุกคนไว้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ก็ถูกฟูวิโอแย้งนะครับ ว่าตอนนี้คือช่วงเวลาแห่งสงคราม ที่พร้อมจะเปลี่ยนคนที่ดีที่สุด ให้กลายเป็นคนที่เลวที่สุดได้เหมือนกัน แล้วผลสรุปในคืนนั้นก็คือ พวกเขาอาจจะลองออกตามหาอิสราเอลให้เจอก่อน แต่ถ้าไม่เจอ พวกเขาก็จะไปร่วมกับคณะละครสัตว์ของฟรานแทน ขณะที่ทางฝั่งของฟรานกับอามอน ทหารนาซีที่เป็นพี่ชายของเขานะครับ ก็กำลังทดสอบความสามารถในการหายใจใต้น้ำของชายคนหนึ่งที่มีเหงือก ด้วยการจับเขามัดกับเก้าอี้เอาไว้ แล้วก็เอาโหลน้ำมาครอบที่หัว ฟรานเชื่อว่าชายคนนี้คือหนึ่งในสี่ของคนที่มีพลังพิเศษที่เขากำลังตามหาอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะทนไม่ไหวนะครับ เขาไม่สามารถใช้เหงือกในการช่วยหายใจใต้น้ำได้ จนกระทั่งเขาหมดสติไป ฟานก็โมโหมากนะครับกับผลลัพธ์ที่ล้มเหลว เขาฟาดโหลน้ำจนแตก แล้วก็ยังฟาดเข้าไปที่หัวของชายคนนั้นไปอีกหลายครั้ง จากนั้นเขาวิ่งตามอามอนออกไป เพื่อขอเวลาในการตามหาคนพิเศษทั้งสี่คนอีกหนึ่งเดือน แต่อามอนมองว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว เขาก็เลยบอกให้ฟ้าน่ะกลับไปเบอร์ลินในสัปดาห์หน้า เพราะว่าฟ้าน่ะได้ใช้เวลาค้นหามานานถึงสามปีแล้ว และเขาก็ไม่สามารถช่วยฟ้าไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว แล้วฟานนะครับก็เริ่มพูดถึงสิ่งที่เขามองเห็นในอนาคต ว่านาซีจะพ่ายแพ้ยับเยิน อามอนจะถูกนำตัวไปพิจารณาคดี แล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิต ส่วนฮิตเลอร์ก็จะยิงตัวตาย อามอนก็เลยบอกให้น้องชายรีบหุบปากซะ และเขาก็ให้โอกาสน้องชายอีกแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ถ้าไม่สำเร็จก็เก็บของกลับบ้านไป แล้วก็บอกให้เขาหัดแสดงโชว์ใหม่ๆซะบ้าง ส่วนทางด้านสมาชิกของคณะละครสัตว์ของอิสราเอลนะครับ พวกเขาเดินทางเข้ามาในเมืองแล้วก็เห็นว่าพวกทหารนาซีกำลังกวาดต้อนชาวยิวขึ้นไปบนรถ และพวกเขาก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ถูกจับขึ้นรถรวมกับชาวยิวคนอื่น เหลือเพียงแค่มาทิด้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดจากสถานการณ์นี้มาได้ แล้วขณะที่เดินทางอยู่ในรถนะครับฟูวิโอก็มองหน้ามาริโอแล้วก็ส่งสัญญาณบางอย่างไปที่ปืนของทหารนาซี มาริโอก็ส่ายหัวปฏิเสธนะครับว่าอย่าทำอะไร แต่เซนซิโอก็ได้เริ่มแผนการไปก่อนแล้ว เขาควบคุมแมลงวันตัวหนึ่งให้บินเข้าไปก่อกวนทหาร และพอได้จังหวะก็ให้มาริโอใช้พลังแม่เหล็กของเขา ดึงปืนออกมาจากมือของพวกทหาร จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น สุดท้ายพวกเขาก็หนีลงจากรถมาได้ จนมาเจอกับมาทิลด้าในเวลาต่อมา แล้วเซนซิโอก็หาเรื่องแกล้งจูบเธอนะครับ แม้ว่ามาทิลด้าจะสวมถุงมือป้องกันกระแสไฟฟ้าจากร่างกายตัวเองไว้แล้ว แต่ที่ใบหน้าของเธอไม่ได้ป้องกันอะไรเลย มันก็เลยจบที่เซนซิโอ ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตปากเข้าไปเต็มๆ แล้วต่อมาฟูวิโอก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องมุ่งหน้าไปหาฟรานได้แล้ว เขาไม่สนใจการขยายเวลาการค้นหาอิสราเอลของมาทิลดา ทั้งสองคนโต้เถียงกันนะครับ มาทิลดาต่อว่าเขาที่เปลี่ยนเจ้านาย แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเจ้านายของเขาก็คือคนที่จ่ายเงินซื้อตั๋วเข้ามาชมต่างหาก และจริงๆแล้วนะครับ คนอื่นก็เลือกที่จะไปกับเขาด้วยก็ได้ มาริโอกับเซนซิโอก็เลยเลือกที่จะตามฟูวิโอไป แต่มาทิลดาก็ไม่ไปด้วยนะครับ ฟูวิโอก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอ เพียงแค่เข้ามาบอกว่าอิสราเอลพูดถูกเรื่องที่ให้เธอใช้พลังของตัวเองให้เป็นประโยชน์ แล้วเซนซิโอก็วิ่งกลับมาหามาทิลดา แล้วก็ใช้พลังเรียกหิ่งห้อยมาใส่ขวดเอาไว้ให้เธอ เพื่อไว้ใช้แทนตะเกียงในตอนกลางคืน เธอก็ส่งยิ้มให้เขานะครับ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไป เธอมองทุกคนหันหลังจากไปทั้งน้ำตานะครับ จากนั้นเธอก็กลับไปที่ที่เธอเคยพักเพียงคนเดียว แต่กลับพบว่ามีทหารนาซีอยู่ที่นั่นด้วยสองคน และทหารนาซีก็ต้องการจะล่วงละเมิดเธอนะครับ แต่ทันทีที่ทหารแตะตัวเธอ กระแสไฟฟ้ามหาศาลในร่างกายของเธอ ก็เผาไหม้มือของทหารจนเลือดอาบ พอทหารอีกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจ จนทำปืนร่วงหลุดจากมือ แล้วเธอก็หาจังหวะวิ่งหนีสุดชีวิตเข้าไปในป่า แล้วตอนนี้นะครับ พลังในร่างกายของเธอมันเอ่อล้นออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ มือและหน้าอกของเธอคล้ายๆจะเรืองแสงชัดเจนขึ้น จากนั้นเธอก็ได้ล้มลงแล้วก็หมดสติไป จนกระทั่งมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความพิการทางร่างกาย แล้วก็พกอาวุธมาด้วยมาเจอเธอที่หมดสติอยู่ สองคนนั้นพยายามพาตัวเธอขึ้นมานะครับ แต่ก็ถูกไฟช็อต สุดท้ายคนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ใส่ถุงมืออยู่ ก็มาอุ้มตัวเธอเข้าไปวางหลังรถได้สำเร็จแล้วทางด้านของสามหนุ่มนะครับ พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงคณะละครสัตว์ของฟรานแล้ว ทั้งสามคนขอสมัครเป็นศิลปินของโรงละคร แล้วก็เดินเข้าไปจนถึงห้องแต่งตัวหลังเวที พวกเขาแอบมองจากทางด้านหลังนะครับ ก็เห็นว่าฟ้าน่ะกำลังแสดงเปียโนอยู่บนเวที และพวกเขาก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ แต่ตอนนั้นเอง หญิงสาวที่มีขนปกคลุมที่ใบหน้า ไม่ต่างไปจากโฟวิโอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากทางด้านหลังก็บอกว่านี่คือเพลงที่ฟ้าน่ะแต่งขึ้นเองแล้วเธอก็ยังชื่นชมขนของฟูวิโอ แล้วก็บอกให้เขาภูมิใจกับมันด้วย จากนั้นคนที่ดูเป็นเหมือนหัวหน้าคณะนะครับ ก็เรียกตัวทั้งสามคนให้เข้าไปที่ด้านในพร้อมกัน พวกเขาไปถึงห้องทำงานของฟราน แล้วก็ยืนรอร่วมกับคนอื่นอีกหลายคน ที่น่าจะมาสมัครงานที่โรงละครแห่งนี้เหมือนกัน แล้วพอฟ้าแสดงจบ เขาก็มาไล่สำรวจคนที่มาสมัครงานไปทีละคน ทั้งสามหนุ่มก็รีบแสดงความสามารถของตัวเองให้เขาเห็นนะครับ ก็เลยถูกคัดตัวออกไปก่อนทั้งสามคนได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ก่อนจะถูกลมด้วยแก๊สแล้วก็สลบไป แล้วพอเซนซิโอฟื้นขึ้นมา เขาก็มาอยู่ในตู้กระจกที่มีแต่ผึ้ง แม้ว่าเขาจะควบคุมแมลงได้ทุกชนิดนะครับ แต่ก็ยกเว้นแต่ผึ้งที่มันเป็นปมในวัยเด็กของเขา ส่วนมาริโอก็ถูกจับตรึงไว้กับกังหันเหล็กที่หมุนติ้วไม่หยุด และฟูริโอก็ถูกแช่แข็งอยู่ในตู้ ทุกคนถูกทรมานด้วยสิ่งที่เกินขีดจำกัดของตัวเอง จากนั้นผู้ช่วยก็ได้มารายงานผลการทดสอบให้กับฟานฟังนะครับ ว่าคนพวกนี้มีพลังก็จริง แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก ส่วนทางด้านของมาทิลดา เธอตื่นขึ้นมาในค่ายพักแรมขนาดใหญ่แห่งหนึ่งกลางป่า เธอออกเดินสำรวจค่ายนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนในค่ายก็ปฏิบัติตามกิจวัตรตามปกติของตัวเอง ไม่มีใครสนใจเธอเป็นพิเศษ พอเธอสำรวจต่อไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับคนค่อม หนึ่งในคนที่พบเธอตอนที่เธอหมดสติอยู่ เขาพูดกับเธออย่างเป็นมิตร แล้วก็บอกว่าที่นี่คือกลุ่มปีศาจพิการ เธอจะปลอดภัยในที่แห่งนี้ เขาแนะนำตัวเองแล้วก็ยื่นมือเป็นการทักทายมาทิลดาก็กำลังจะเข้าไปจับมือเขานะครับ แต่เขาโยนถุงมือข้างหนึ่งให้กับเธอที่ทำตกเอาไว้ ให้เธอสวมมันเอาไว้ก่อน ต่อมาก็มีคนเอาอาหารมาให้เธอนะครับ แล้วคนค่อมก็อยากจะรู้ว่ามาทิลดาใช้กระแสไฟฟ้าได้ยังไง มันจะมีประโยชน์มากกับการฆ่าพวกนาซี แต่มาทิลดาก็ไม่ต้องการจะฆ่าคนนะครับ แล้วเธอก็ได้รู้ว่ากลุ่มปีศาจพิการนั้นน่ะเป็นพวกกองโจรที่ต่อต้านพวกทหารนาซี จากนั้นเซซิล่าหญิงสาวคนหนึ่งก็ถามถึงจุดประสงค์ที่มาทิลดามาที่กรุงโรมเพียงคนเดียว และพอรู้ว่าเธอกำลังตามหาอิสราเอลที่เปรียบเสมือนพ่อของเธอ คนค่อมก็เลยเสนอจะช่วยตามหาอีกแรงหนึ่ง หากมาทิลดายอมใช้พลังของเธอให้เขาดู แต่สาวน้อยก็ปฏิเสธไปนะครับ คนค่อมก็บอกว่าสิ่งที่เธอมีอ่ะมันเป็นพรสวรรค์นะ แต่มาทิลดากลับแย้งกลับไปว่ามันคือคำสาปต่างหาก แล้วต่อมาเธอก็ได้ตามไปดูการทำงานของกลุ่มปีศาจพิการนะครับ พวกเขากำลังซุ่มดูการลำเลียงชาวยิวของพวกทหารนาซี คนค้อมบอกว่าพรุ่งนี้จะมีดอกไม้ไฟใหญ่เกิดขึ้น มันน่าจะเป็นแผนวางระเบิดของโจรกลุ่มนี้ มาทิด้าก็สังเกตเห็นว่าอิสราเอลก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เธอก็เลยวิ่งออกไปหาเขาทันที พอเซซิล่าเห็นแบบนั้น เธอก็วิ่งตามไปช่วยเธออีกแรง มาทิลด้าวิ่งแล้วก็ปีนขึ้นรถไปหาอิสราเอลด้วยความดีใจนะครับ เธอคิดถูกอยู่แล้วว่าอิสราเอลไม่ได้ทิ้งคนในคณะไป แต่พอบอกเขาไปว่าคนที่เหลือน่ะไปอยู่กับคณะละครสัตว์ของฟานแล้ว อิสราเอลก็ตกใจมากนะครับ เพราะเขารู้ว่าฟานน่ะเป็นฆาตกร จากนั้นไม่นานพวกทหารนาซีก็มาเจอตัวเธอนะครับ เธอบอกทหารให้พาเธอขึ้นรถไปกับอิสราเอลด้วย โดยเธอโกหกว่าเธอก็เป็นคนยิว ทหารคนหนึ่งก็เลยเอาปืนจ่อเข้าไปที่หัวของเธอ แต่ว่าตอนนั้นเองเซซิล่าที่ตามมาก็มาช่วยดึงความสนใจ แล้วก็เปิดฉากโจมตีทหารกลุ่มนั้น พวกกองโจรที่ซุ่มอยู่เข้ามาช่วยโจมตีด้วย พวกทหารน่ะโดนฆ่าตายเกือบหมด แต่รถที่อิสราเอลอยู่ก็แล่นออกไปก่อนแล้ว มาทิด้าก็เลยตามไปแต่ก็ไม่ทันนะครับ เธอได้แต่คุกเข่าร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนั้น จากนั้นพวกกลุ่มกองโจรก็กลับไปพักที่ค่ายพักแรมนะครับ มีคนยื่นชามอาหารมาให้มาทิลดา แต่เธอยังไม่ทันจะกินก็ได้ถูกคนค่อมมาปัดทิ้ง เพราะว่าเขาโมโหที่เธอไม่ยอมใช้พลังไฟฟ้าในตัวเองให้เกิดประโยชน์ และเขาก็ได้เอาไม้ฟาดเธอจนบาดเจ็บ เพื่อบังคับให้เธอใช้พลังป้องกันตัวเอง แต่ว่าถึงยังไง เธอก็ไม่ยอมใช้มันอยู่ดี เธอบอกทุกคนตรงนั้นว่า เธอจะไม่ใช้มันเด็ดขาด เพราะว่ามันน่ะเคยฆ่าแม่ของเธอมาก่อน พอคนค่อมได้ยินแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออกนะครับ เขาโยนไม้ทิ้งไปแล้วก็บอกให้เซซิล่าน่ะพาเธอไปพบกับสมาชิกอีกคนหนึ่งที่เคยเจอกับฟรานมาก่อน และสมาชิกคนนั้นก็ให้ข้อมูลว่าฟ้าน่ะอยากเป็นทหารเหมือนกับพ่อและพี่ชายของเขา แต่การที่เขามีนิ้วมือถึงหกนิ้ว ก็เลยถูกมองว่าเป็นคนพิการ และในวันสอบแพทย์ทหาร ฟานก็ถูกคนอื่นหัวเราะเยาะเมื่อเห็นมือของเขา หลังจากนั้นเขาก็เชื่อว่ายังมีกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษบางอย่างเช่นเดียวกับเขา และการรวบรวมคนเหล่านี้มาเป็นกองทัพ มันก็จะเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับฮิตเลอร์ได้ ขณะที่ทางด้านของฟานเองนะครับ เขาได้เสพยาจนตัวเองหลอนแล้วก็ล้มลงไป จากนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงเสียงเรียกของโทรศัพท์ที่ไม่น่าจะอยู่ในยุคสมัยนั้นดังขึ้นมา เขาเดินไปถึงกลางเวทีของโรงละคร ก็ไปเจอกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบจอสัมผัส เสียงเรียกเข้าของมันดังมาจากเครื่องนี้เอง มันไม่ระบุตัวของผู้โทรนะครับ พอเขากดรับสาย ก็มีวิดีโอถูกฉายขึ้นมา มันคือความพ่ายแพ้ของพวกนาซี เขาตกใจมากจนทำโทรศัพท์ร่วงตกลงพื้น แต่พอเงยหน้าขึ้นมา ก็ยังมีภาพเหตุการณ์อีกมากมายจากอนาคตฉายขึ้นมาต่อหน้า ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจอวกาศ วิดีโอเกม การ์ตูนในทีวี และก็สงครามอันโหดร้ายด้วย จนฟ้าน่ะรู้สึกว่ารับมันต่อไปไม่ไหวแล้ว จากนั้นภาพเงาของผู้มีพลังพิเศษทั้งสี่คนที่เป็นความหวังของเขาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า แต่เขายังไม่ทันจะสัมผัสอะไรนะครับ มันก็ได้สลายไปซะก่อน แต่กลายเป็นเงาของฮิตเลอร์ที่ยิงหัวตัวเอง และพอเขารู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เขาก็รีบกลับไปสเก็ตภาพลักษณะของทั้งสี่คนที่มีพลังพิเศษเอาไว้ แล้วพอมาทิลดาเดินทางถึงโรงละครของฟานนะครับ เธอก็ถามหาเพื่อนๆของเธอคนที่นี่ นอกจากจะไม่ได้ความอะไรแล้ว เธอยังถูกทหารคนหนึ่งจับได้ว่าเป็นคนนอกที่แอบเข้ามา เธอก็เลยวิ่งหนีไปด้านในของโรงละครแล้วก็ลงไปยังชั้นใต้ดินนะครับ เธอเห็นคนเข็นรถขนศพผ่านไป เห็นการถูกทรมานภายในนั้น แล้วเธอก็บังเอิญไปเจอกับฟานเข้านะครับ แล้วเขาก็ทำให้เธอสลบลง แล้วก็จับเธอมาทดสอบ โดยเอาหลอดไฟมาแตะที่ปากของเธอ แล้วหลอดไฟมันก็สว่างขึ้นมาทันที เขายิ้มอย่างดีใจ ขณะที่ฟูวิโอ มาริโอ และก็เซนซิโอ ก็ถูกขังอยู่ด้วยกันในคุก แล้วพอพวกเขาเห็นมาทิด้าที่สลบอยู่ถูกเข็นเข้ามา ก็เข้าใจไปเองว่าเธอตายไปแล้ว ก็เลยร้องไห้กันออกมา แล้วก็ตะโกนด่าทอฟานต่างๆนานา ส่วนฟานเอง เขาก็ลองเอาภาพสเก็ตที่วาดเอาไว้มาเปรียบเทียบกับคนทั้งสี่คนตรงหน้า แล้วก็ได้คำตอบที่ตามหามานานแสนนาน ว่าทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ตรงหน้าเขาแล้วนั่นเอง แล้วต่อมาก็มีการเฉลิมฉลองนะครับพลุที่สวยงามมากมายถูกจุดขึ้นไปบนท้องฟ้ามีชาวยิวที่ถูกบังคับให้ทิ้งสัมภาระแล้วก็โดนกวาดต้อนเข้าไปในรถไฟอย่างสิ้นหวังและอิสราเอลก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับการแสดงของฟานก็ยังคงยิ่งใหญ่เหมือนเคยเขาสวมสร้อยให้กับเอลิน่าแล้วก็บอกกับเธอว่าหลังได้รับชัยชนะแล้วเขาจะกลับไปแต่งงานกับเธอและในวันนี้นะครับบรรดาเหล่านายพลของนาซีก็มาชมการแสดงด้วยรวมถึงอามอนพี่ชายของฟานก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วไม่นานฟรานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในชุดอย่างเป็นทางการของกองทัพนาซีเขากล่าวกับทุกคนว่าวันนี้จะไม่มีการแสดงเปียโนจากเขาแต่เขาจะขอนำเสนอความหวังจากคนกลุ่มหนึ่งที่จะมาช่วยให้เยอรมันชนะสงครามแทนแล้วจากนั้นกรงเหล็กที่ถูกคลุมด้วยผ้าของนาซีสองกรงนะครับก็ถูกนำเข้ามาพอผ้าถูกเปิดออกกรงแรกก็คือฟูวิโอมาริโอและก็เซนซิโอส่วนอีกกรงก็คือมาทิดาและเสือตัวหนึ่งก็ถูกนำมาเพื่อทดสอบพลังไฟฟ้าของเธอแต่ว่ามันไม่มีกระแสไฟฟ้าออกมานะครับแถมเสือก็ยังเข้าไปหาเธอด้วยความเป็นมิตรฟานก็เลยหยิบปืนออกมาขู่นะครับว่าเขาจะยิงเพื่อนเธอซะถ้าเธอไม่ยอมใช้พลังแต่จู่ๆนะครับเสือในกรงก็ฉี่ใส่เขาจนฟรานน่ะลื่นล้มหลายครั้งจนเขากลายเป็นตัวตลกในที่แห่งนี้ไปเขารู้สึกว่าความพยายามของเขาล้มเหลวก็เลยสั่งให้ผู้ช่วยเอาตัวทั้งสี่คนไปเผาทิ้งซะและเขาก็จะเป็นคนเผาทั้งสี่คนด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะร้องไห้แล้วก็กอดเอลีน่าอย่างสิ้นหวัง จากนั้นทั้งสี่คนที่ถูกขังไว้ก็พยายามจะหนีออกไปนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จอากาศกำลังจะหมดความตายกำลังจะมาเยือนทุกคนแล้วร่างกายของมาทิลดาบางส่วนก็เริ่มเรืองแสงสว่างจ้าอีกครั้งและพลังของเธอก็ขยายขอบเขตไปถึงบริเวณโดยรอบหลอดไฟในห้องของฟรานได้ดับลงนั่นก็เลยทำให้เขากลับมาลิงโลดเป็นอย่างมากแต่พอเขาจะเข้าไปหาเธอเด็กสาวก็ได้ใช้พลังทำลายประตูเหล็กออกไปได้จนสำเร็จร่างของฟรานกระเด็นไกลออกไปและพวกเขาก็หาจังหวะหลบหนีกันออกมาจนได้ จากนั้นฟานก็ถูกอามอนพี่ชายของเขาตามมาต่อว่าแล้วก็ยังถูกตบหน้าอีกนะครับแต่ครั้งนี้ฟานไม่ยอมแล้วเขาคว้าของทุบสวนพี่ชายตัวเองไปแล้วก็บีบคอพี่ชายจนสิ้นลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาจากนั้นก็เอาเครื่องแบบของอามอนมาสวมแทนแล้วก็ใช้มีดตัดนิ้วที่หกของตัวเองออกไปแล้วก็ทำเป็นเนียนว่าตัวเองเป็นนายพลสั่งให้ทหารที่อยู่หน้าโรงละครออกตามหาพวกของมาทิลดาที่กำลังหลบหนีแต่เอลีน่าคนรักของเขาก็ขอติดตามไปด้วยและเป้าหมายของพวกของมาทิลดานะครับก็คือการออกไปช่วยเหลืออิสราเอลโดยพวกเขาจะใช้ปืนใหญ่ของโรงละครส่งพวกเขาขึ้นไปแล้วมาทิลดากับเซนซิโอก็เป็นสองคนแรกที่ถูกส่งไปก่อนระหว่างที่ลอยตัวอยู่ในอากาศทั้งสองคนก็ได้จูบกันแต่ว่ามันก็แน่นอนนะครับมันจบลงที่กระแสไฟฟ้าได้ช็อตเซนซิโอ ส่วนฟูริโอกับมาริโอที่กำลังจะตามไปก็ถูกพวกทหารนาซีเจอเข้าฟูริโอก็เลยส่งมาริโอออกไปก่อนนะครับส่วนเขาก็หันไปจัดการกับพวกทหารจากนั้นเขาก็มาเจอกับสาวที่มีขนที่เคยชื่นชมเขากำลังจูงม้าผ่านมาพอดีฟูริโอก็เลยกลับมาหาเพื่อนพร้อมกับม้าจากโรงละครพวกเขาออกตามหาอิสราเอลกันต่อนะครับแล้วก็พากันโดดขึ้นไปบนรถไฟแต่ก็ดันโดดเข้าไปในตู้ของพวกทหารนาซีแถมเซนซิโอก็ยังปลิวออกจากรถไฟไปอีกส่วนสามคนที่เหลือก็ถูกปืนจ่อเอาไว้แต่ว่าไม่นานนะครับเซนซิโอก็กลับมาพร้อมกับแมลงเต็มตัวเขาใช้แมลงโจมตีพวกทหารแล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนๆช่วยกันโจมตีจนหนีรอดออกมาได้สักพักรถไฟก็ได้หยุดลงพวกเขาช่วยชาวยิวออกมาแล้วก็ถามหาอิสราเอลจนเจอแล้วคณะละครสัตว์ของอิสราเอลนะครับก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง จากนั้นไม่นานฟานก็ตามมาถึงที่รถไฟนะครับแล้วก็พบว่าชาวยิวกำลังหลบหนีทหารนาซีก็เลยไล่ยิงแล้วก็กวาดต้อนชาวยิวกลับขึ้นไปอีกครั้งส่วนฟานก็วิ่งเข้าไปหามาทิลดาแล้วก็ชวนเธอให้ไปด้วยกันกับเขาแต่เธอก็ช็อตทหารคนหนึ่งที่กำลังเข้ามาใกล้เธอนะครับจากนั้นพวกทหารก็รัวกระสุนใส่แล้วมาทิลดาก็ได้หายไปท่ามกลางฝุ่นควัน ต่อมาก็มีการโจมตีปริศนาจากบนฟ้าเข้ามาจู่โจมพวกนาซีมันคือระเบิดไฟจากกลุ่มโจรปีศาจพิการและสงครามขนาดย่อมก็ได้เปิดฉากขึ้นคณะละครสัตว์ของอิสราเอลถูกสถานการณ์ที่ชุลมุนนะครับจับแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มของพวกผู้ชายยังคงอยู่แถวๆรถไฟนะครับทั้งสามคนพยายามหนีเอาตัวรอดและก็กำจัดทหารนาซีไปด้วยส่วนอีกกลุ่มก็อยู่ในป่าใกล้ๆแถวนั้นซึ่งก็มีมาทิลดาอยู่กับอิสราเอลที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสเขาบอกให้เธออย่ากลัวอะไรแล้วพวกเขาก็จะได้เจอกันอีกครั้งที่เยรูซาเล็มจากนั้นอิสราเอลก็ได้หลับตาลงแล้วก็จากโลกใบนี้ไปมาทิลดาก็เสียใจมากนะครับเธอมองสถานการณ์รอบข้างจากนั้นร่างกายของเธอก็เรืองแสงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทหารกลุ่มหนึ่งรัวกระสุนใส่เธอแต่รอบกายของเธอเกิดสนามพลังขนาดใหญ่ขึ้นมาบังตัวเธอจนมิดเธอเดินเข้าไปหาพวกทหารอย่างไม่เกรงกลัวแล้วก็เกิดการระเบิดพลังอันมหาศาลที่กวาดล้างพวกทหารไปจนเกลี้ยงแต่ว่าฟรานก็ยังรอดมาได้นะครับเพราะว่าเขาหลบอยู่หลังรถถังแต่เอลิน่าคนรักของเขาถูกลูกหลงจนตายไปแล้วฟรานก็ได้หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ปลิดชีพตัวเองทันทีแล้วเซนซิโอนะครับก็ตามมาสวมเสื้อเพื่อปิดบังร่างกายที่เปลือยเปล่าของมาทิลดาเธอลองสัมผัสตัวของเขานะครับด้วยมือที่ไร้ถุงมือป้องกันแล้วก็พบว่าเซนซิโอไม่ถูกไฟช็อตแล้วเธอเข้าไปสวมกอดเขาส่วนฟูวิโอกับมาริโอก็ตามมากอดทั้งสองคนอีกทีแล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถสัมผัสถึงกันได้แล้วและพวกชาวยิวก็ได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มโจรคนค่อมหันมายิ้มให้กับมาทิลดาพวกชาวยิวก็หันมามองพวกเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณจากนั้นทั้งสี่คนก็เดินเท้าไปท่ามกลางแสงตะวันเซนซิโอกับมาทิลดาก็กอดจูบกันไปตลอดทางแต่มาริโอก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสองหนุ่มสาวกำลังทำอะไรกันฟูริโอก็เลยบอกแค่ว่าพวกเราอะกำลังเป็นก้างขวางคออยู่ แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเก้า คะแนน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท และผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ